ทดลองสาธิตครับเครื่อง1คิวครับแบบ3ระบบนะครับเดี๋ยวเราทดลองติดเครื่องกันเลยครับ
สเปคเครื่องผสมอาหาร TMR รุ่น 1 คิว 3 ระบบนะครับตัวถังนะครับมีความหนาที่3มิลลิเมตรนะครับผมส่วนโครงสร้างคัสซีนะครับเป็นเหล็กฉาก3นิ้วนะครับส่วนแท่งเครื่องนะครับจะใช้เป็นเหล็กราง3นิ้วนะครับพร้อมชุดตัวดันสายพานนะครับ รุ่นนี้สามารถใช้ได้กับมอเตอร์นะครับเครื่องยนต์ดีเซลแล้วก็รถไถแทรกเตอร์นะครับผม
ครับ เมื่อเราติดเครื่องแล้วเราก็ยกเกียร์ครับ เพื่อให้สายพานมันตึงนะครับผม โอเค แล้วก็เตรียมใส่ครับวันนี้เรามามีลูกค้าครับมาทดลองครับ โดยต้นข้าวโพดมานะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ต้นข้าวโพดนะครับแล้วก็ ฟางนะครับ ใส่เลย ใส่ยับเลย ใส่เลยหมดเลย ครับใส่ข้าวโพดเสร็จแล้วครับแล้วก็เตรียมใส่ฟางเลยครับก็ใส่ฟางสักครึ่งก้อนก่อนนะครับใส่ไปครึ่งก้อนก่อน อ้าวมันยุบแล้วใส่เลยใส่ต่อเลย ใส่ไปก้อนเลยครับผมมันไม่ฟูเท่าไหร่ครับ สังเกตรอบเครื่องครับในเริ่มต้นเราจะเร่งรอบเครื่องไม่ได้จัดนะครับปล่อยมันไปเรื่อยๆครับเพราะว่าถ้าเราเร่งรอบเครื่องเร็วเนี่ย ของมันครับจะกระเด้งออกข้างนอกนะครับแล้วก็จะพันเกลียวด้วยนะครับอันนี้เป็นกากน้ำตาลผสมน้ำนะครับ ใส่เลย ที่จริงควรจะใส่ฝักบัวครับมันจะได้ค่อยกระจายได้ทั่วกัน แล้วก็เติมน้ำเปล่าอีกสักนิดนึงครับครับเดี๋ยวเราเปิดน้ำด้วยครับใส่น้ำหน่อยครับผม ให้ฟางมันเกิดความชุ่มชื้นสักนิดนึงครับ
มาแล้ว
ก็โดยประมาณฟางนะครับ หนึ่งก้อนก็ใช้น้ำประมาณ15ลิตรถึง20ลิตรนะครับก็ ครับตอนนี้เราก็เร่งเครื่องได้แล้วนะครับ สังเกตครับตอนนี้ของมันเริ่มยุ่ยแล้วมันจะไม่กระเด็นออกนอกถังแล้วเราสามารถเร่งเครื่องได้นะครับ เครื่องเราทำการสับคลุกย่อยผสมไปเรื่อยๆนะครับตามจังหวะของเครื่องมันนะครับ ก็รอเวลาครับ 10-15 นาทีครับผมแล้วมาดูกันครับ บีขึ้นดู นะครับตอนนี้เราผ่านมา15 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวดูผลงานครับตอนนี้พร้อมที่จะใส่อาหารข้นแล้วนะครับผม ครับดูสังเกตนะครับ ของค่อนข้างจะละเอียดเสมอแล้วครับผมเตรียมใส่อาหารข้นได้แล้วครับ โอเค ตอนนี้ ครึ่งหนึ่งพอ ครับเครื่องจะทำการคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับ นะครับตอนนี้นะครับเราผ่าน20 นาทีครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูครับว่าผลงานเป็นยังไงบ้างนะครับผม นะครับ แม่ ดูความละเอียดครับความละเอียดก็อยู่ประมาณสัก2 ถึง 3 นิ้วได้ครับละเอียดสุดๆไปเลยครับ อย่างต้นข้าวโพดเนี่ยมันจะมีเรื่อง oversize ครับคือว่าไซส์ใหญ่กว่าบ้างครับเพราะว่าตัวเนี้ย มันจะเป็นตัดแบบสุ่มนะครับไม่เหมือนเครื่องที่เขาเรียก chop ใช่ไหมครับถ้าเป็นแบบ chop นะครับมันจะยัดมันจะเสมอกันหมดแต่โดยรวมครับก็ตามได้ประมาณ 90% ขึ้นนะครับ โอเค อย่างนี้ พอได้ยังพี่ ใช้ได้นะ อันนี้ครับผลงานก็คือตัวนี้ครับไงก็ฝากกันด้วยครับผมครับกับเครื่อง 1 คิวครับ3ระบบนะครับสามารถใส่กับรถไถแทรกเตอร์ เครื่องยนต์คูโบต้าเดินตามนะครับแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้านะครับไงก็ฝากด้วยครับสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์โทร 0896157807 นะครับ ในราคาตัวนี้ครับอยู่ที่ 40,000 บาทพร้อมส่งทั่วประเทศนะครับผมยังไงวันนี้ก็คงต้องกราบลาไปก่อนครับสวัสดีครับ